หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าบวรลักษณ์สุธีสุนทรธรรม ผู้ตรวจกรรมนะ วันนี้พี่เปิ้ลน่ะจะมาเล่าเคสนะ ลูกค้าเป็นโรคชิกุนคุนย่า ซึ่งโรคนี้มันจะปวดตามข้อนะ ข้อนิ้วข้ออะไรอย่างเงี้ย จะปวดและทรมานนะคะ นะ คราวนี้ลูกค้าบอกพี่เปิ้ลว่าเขาป่วยด้วยโรคเนี้ย มันทรมานมากเลย อยากรู้ว่ามันติดกรรมอะไร พี่เปิ้ลก็ตรวจกรรมได้เห็นภาพไม้ตียุงนะ ไม้ช็อตยุงเนี่ยนะ แล้ว แล้วบอกพี่เปิ้ลก็เลยถามเขาว่า คุณชอบตียุงเหรอ ตียุงด้วยไม้ช็อตยุงเหรอ ชอบฆ่าสัตว์เหรอคะ ชอบฆ่ายุงเหรอ งี้ คราวนี้เขานึกได้ว่าเขาเอาไม้ตียุงไปถวายพระลูกชายนะ คือลูกชายบวช กลัวลูกชายจะโดนยุงกัด พี่เปิ้ลบอกตายแล้ว อันนี้บุญ อันนี้มันเป็น มัน มันเป็นบุญที่ทำให้เรา คือมันไม่เป็นบุญน่ะ มันทำให้เราเป็นบาปเปล่าๆ เพราะว่าอะไร หนึ่ง คือพระท่านถือศีลต้องสามร้อยกว่าข้อใช่ไหมนะ แล้วเราอ่ะเป็นต้นเหตุถวายท่าน เอาไม้ตียุงไปถวายท่าน ทำให้ท่านต้องทำบาป แล้วคราวนี้พระลูกชายท่านก็ไม่ได้รู้อะไร ก็คิดว่า เออ แม่ห่วงใย ให้เอาไม้ตียุงให้เราไว้ตียุง แล้ว แล้วก็เลยกลายเป็นท่านก็ใช้ไม้ตียุงนี้ แต่คราวนี้พี่เปิ้ลก็เลยให้ข้อคิดว่า คุณดูอะไรที่มันเป็นเรื่องกรรมเนี่ย คุณโดนยุงกัดที่ทำงาน แล้วคนที่ทำงานตั้งเยอะแยะ ทำไมเขาก็โดนกัดแต่ไม่เป็นโรคนี้ล่ะ เพราะเขาไม่ได้สร้างกรรมนี้ คราวนี้เรารู้แล้วว่าต้นเหตุมาจากกรรมนี้นะ คราวนี้การขอขมาต้องขอขมาให้ถูก ถูกไหม พระสงฆ์เป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็แค่เอาพานขอขมากรรม ไปขอขมากรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้กรรมเนี้ยมันขาดจากกันนะ กรรมนี้ส่งผลชาตินี้เลย เพราะอะไรมันรุนแรงนะ ทำให้พระมีศีลที่บกพร่อง ศีลไม่ครบ ไม่บริสุทธิ์ อันนี้กรรมแรงนะคะ นะ วันนี้มาบอกเป็นธรรมทานนะคะ